ใน คศหนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก นั้น ไอแซค นิวตันได้ค้นพบแรงโน้มถ่วง เพราะเขานั้นไปนั่งเล่นใต้ต้นแอปเปิล แล้วแอปเปิลตกหัวใส่ และเขาก็สงสัยว่าผลของแอปเปิลนั้นตกมาใส่หัวเขาได้อย่างไร มาค่ะ เรามารู้กันก่อนนะคะว่าแรงโน้มถ่วงนั้นมันคืออะไร แรงโน้มถ่วงนั้นคือเป็นปรากฏธรรมชาติซึ่งทำให้วัตถุกายภาพทั้งหมดดึงดูดเข้าหากัน ความโน้มถ่วงทำให้วัตถุกายภาพมีน้ำหนัก และทำให้วัตถุตกสู่พื้นเมื่อปล่อย แรงโน้มถ่วงเป็นหนึ่งในสี่แรงหลักซึ่งประกอบด้วยแรงโน้มถ่วงและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนและแรงนิวเคลียร์แบบเข้ม นอกเหนือจากความโน้มถ่วงที่เกิดระหว่างมวลแล้ว ความโน้มถ่วงยังสามารถเกิดขึ้นได้จากการที่เราเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ตามกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน เช่นการเพิ่มหรือลดความเร็วของวัตถุ การเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ เป็นต้น อย่างนี้แรงโน้มถ่วงมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ เกิดขึ้นได้จากแรงโน้มถ่วงของโลกนั้น มาจากมวลโดยรวมทั้งหมดของโลกเอง ซึ่งมวลทั้งหมดของโลกนี้เองที่ทำให้เกิดแรงดึงดูดกับมวลของตัวเรา ทำให้เราสามารถชั่งน้ำหนักตัวบนโลกได้ค่าหนึ่งซึ่งเป็นไปตามมวลของโลก ถ้าเราไปชั่งน้ำหนักตัวบนดาวเคราะห์ที่มีมวลมากกว่าโลกเรา ก็จะชั่งน้ำหนักได้มากขึ้น แต่ถ้าหากเราไปชั่งน้ำหนักบนดาวเคราะห์ที่มีมวลน้อยกว่าโลกของเรา ก็จะชั่งน้ำหนักได้น้อยลง ความโน้มถ่วงทำให้ดาวเคราะห์ต่างๆ ยังคงหมุนรอบดวงอาทิตย์ไม่หมุนออกจากวงโคจร การเคลื่อนที่ของวัตถุในสนามโน้มถ่วง วัตถุที่อยู่ในสนามโน้มถ่วงของโลกจะถูกโลกดึงดูด ดังนั้นเมื่อปล่อยวัตถุให้ตกบริเวณใกล้ผิวโลก แรงดึงดูดของโลกจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้น คือวัตถุที่มีความเร่ง แล้วร่างกายของเราที่มีมวลมันจะมีแรงดึงดูดบ้างไหม แน่นอนค่ะว่าทุกสิ่งที่มีมวลนั้นย่อมต้องมีแรงดึงดูดและแรงดึงดูดของร่างกายเรากำลังกระทำกับโลกอยู่ในขณะนี้ เพียงแต่ว่ามวลของโลกนั้นมีขนาดที่มากกว่ามวลของร่างกายตัวเราจึงทำให้แรงดึงดูดจากร่างกายเราไม่มีผลต่อโลกแม้แต่น้อย การตกของวัตถุที่มีมวลต่างกันในสนามโน้มถ่วงจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัว เรียกว่าความเร่งโน้มถ่วง มีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางของโลก ความเร่งโน้มถ่วงที่ผิวโลกมีค่าต่างกันตามตามตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ในการตกของวัตถุ วัตถุเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งโน้มถ่วง เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาที ยกกำลังสอง ซึ่งหมายความว่าความเร็วของวัตถุเพิ่มขึ้นวินาทีละ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาที ถ้าโยนวัตถุขึ้นในแนวดิ่ง วัตถุในสนามโน้มถ่วงจะเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งโน้มถ่วง จี โดยมีทิศเข้าสู่ศูนย์กลางโลก ทำให้วัตถุซึ่งเคลื่อนที่ขึ้นมีความเร็วลดลงวินาทีละ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาที จนกระทั่งความเร็วสุดท้ายเป็นศูนย์ จากนั้นแรงดึงวัตถุให้ตกกลับสู่โลกด้วยความเร่งเท่าเดิม สุดท้ายนี้ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อเด็กหญิงวริศราปริมาค่ะ อยู่อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ